ปู่ถึงได้หนี
หกทั้งหมู่บ้านเป็นสิบสิบล้านอ่ะ
โอ
เจ๊ง้
เจ้ามือ
เจ๊ง
เจ้ามือ
เจ๊ง
เจ้ามือเจ๊งอ่ะ
นะ
โอ
โอ
ไม่
้
้
พอใจกันแล้วกันอ่ะคนถูกทั้งหมู่บ้านคนนี้แหละหมู่บ้านเลย
โอ้
ทั้งหมู่บ้านเลย
ครับ
หมู่บ้านเลย บางคนให้ลูกหลานไปซื้อหนูเทพ
โอ
อะไรบอกโอ้ตามหาตั้งนานเนี่ย
้
โอ
โอ
เห็น้ก็เห็นแค่รูปไม่เท้าก็จำได้ปู่ฮะกูนี่แหละหายไปหลายปี
้
อืม
แต่ปีนี้ยังไม่พลาดเลยเพื่อ
โอ
ไม่พ้ลาดเป็นเลขชุดนะไม่พลาดเลย
ครับ
เพิ่งมาไอ้สามมันแล้วมันออก388ไงนะ
อืม
ปู่ครับ
ยังมีตัวเก่า มีตัวเก่า
ก็ใกล้วันแล้วนะครับปู่
ก็
ได้ยินมาว่าปู่จะเดินทางเหรอครับผม
ใช่ใช่ใช่
จะไปทำพิธีเหรอครับปู่หรือว่าไง
ใช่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 
เป็นของงวดไหนครับปู่ที่จะไปทำพิธี
งวดหน้างวดหน้างวดหน้าวันที่7หวยออกแล้วที่ไป
โอ้ เฮ็ดล่วงหน้าเลยบ่ปู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่
จะไปต่องวดเลยเหรอครับปู่
อืม
เดี๋ยวปีนี้ไปหาปู่เลย ปู่มาจำพรรษา
ครับ
อยู่ที่ หูจักบัวอำเภอบุญรักเขาเนี่ย
อืม
ใกล้ๆเนี่ย
ครับผม
มนไว้แล้ว เพราะ ลองถามลูกศิษย์ปู่ไอ้เทื่อไอ้ขาเป๋ขับรถไปมันจะรู้ดี
อ๋อ ครับ
ขับปู่ไป ปู่ไปเข้าตัว
ยินข่าวว่าปู่เฮ็ดขันน้ำมนต์บ่ค่ะเมื่อคืน
ปู่ แม่น ปู่ไปที่ไอ้ พระลำแท่งศักดิ์สิทธิ์ไปหาแม่ชีนั่นแม่ชีโคตรให้แม่ลูกศิษย์ปู่แม่นเลย
โอ
แกอ้ยู่แม่นแกก็อยู่วัดลำแท่งไหมแกอยู่คนเดียว
ครับ
ลูกศิษย์ปู่แม่น
อืม
แกได้ เยอะงวดนี้แกก็ได้ ไปถามแกดูนะว่า มันเข้าถึงหน้าผากปู่เลยหวยนะเมื่อวานเข้ามาปู่ไปหาบัวเหตุวาน
ครับ
แกแม่ชี้ก็จะรู้เลยแม่ชีเขาบอกเลยแม่ชีคนนี้เก่งมากเลยเพราะแกเห็นจะคุย
โอ
บอกเองแน่นอน ไปหาที่แม่ชีเป็นลูกศิษย์ปู่
ครับ
เมื่อวานไปถามแกรู้เลย
เอาแล้วทีนี้สูตรปู่ก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับปู่
ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนไป
มีเปลี่ยนบ่ปู่
ไม่เปลี่ยน3ตัว905
หึมาใหม่แล้วครับปู่
9 905ตัวก่อนผมให้05ไหมมันตรงตัว 9 3ตัวเป็น905
ค่ะ
3ตัว905 2ตัว65เหมือนเดิม
ปู่
แต่ถ้าที่ชุดมันก็มันจะไปทิ้งที่ชุดที่เหมือนเดิม
ฝันบ่ปู่
ครับ
แต่ที่เน้นๆคือว่า65 3ตัว905ข้างบน
905
ข้างล่าง65นั่นแหละ
ที่ว่าถูกจนต้องย้ายวัดนี่ใช่ไหมครับปู่นี่
ใช่ใช่ยังครบแล้วเข้าพรรษาถึงใช่ถ้าเข้าพรรษาแน่นอนถ้าเข้าพรรษาปุ๊บนะถ้าปู่ได้เพ่ง ยากกับยากยากกับยากนี่ไอ้ขาเป๋นี่ขับรถปู่ปู่ไม่มานะเขามาหาปู่เองนะ
ครับ
ขาเป๋ลูกศิษย์ปู่มาหาปู่ปู่ไว้ไม่มีคุณขับรถปู่แค่อธิษฐานเฉยมันมาจากไหนก็รู้คนขาเป๋ว่า
อ๋อ
มันพิการมา
ครับมาขับรถให้เหรอครับปู่
ผม มาขับรถให้ขับรถให้ปู่เป๋
เอาที่ปู่ว่าช่วงเข้าพรรษานี่ปู่เพ่งเพ่งเพ่งแบบไหนครับปู่ครับเพ่งเพ่งเอาเลขอย่างนี้เหรอครับปู่
เพ่งเอาเลขเลยแหละแต่ปู่ไม่ซื้อไม่เคยซื้อไม่ซื้อ
เพ่งเพ่งแล้วจะเห็นตัวเลขเลยเหรอครับปู่
เห็นมันจะขึ้นมาเลยขึ้นมา ขึ้นมา
ครับ
หรือมันจะขึ้นมามันจะแบบคล้ายๆว่ามันจะวิ่งมาแบบ เติมมามันจะอยู่ต่อหน้าเลยเป๊ะ
โอ
แบบนี้เป๊ะเลย
้ ครับ
แต่ว่า เห็นแล้วมันซื้อไม่ได้บางทีมันซื้อไม่ได้เราซื้อไม่ได้ถ้าซื้อได้มันก็รวยแล้ว
แต่ว่าต้องเข้าพรรษาก่อนใช่ไหมครับปู่
ต้องเข้าพรรษา เราซื้อไม่ได้ของวันนี้ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อได้ของวันนี้เขาห้ามเราเป็นคนซื้อ
ครับ
ปีที่ปู่ไปอยู่ไอ้โคราชอ่ะอำเภอโนนสูงอ่ะปี
ครับ
นั้นก็ ให้เขามาออกภาษาให้เขาเลย จำได้ให้เขา11ออกถูกกันหมดบ้านหมดเมืองอ่ะ ร่วมจะบายคือเรื่อยมา2 วันนะ
ครับ
ไม่ใช่ทำได้ มาออก15ทีที่เขาล้มกันเนี่ย11ก็ไม่พอบัว เดี๋ยวปู่จะไปเข้าพรรษานะให้ไปใบเขาว่าไปอยู่วัดปู่ประมาณไม่เกิน15มาเสร็จออก15ล่มทลายจะเมืองหนี
ครับ โอ้เจ้ามือหนีเลย
เราหนี
แล้วเราหนี <laughs> โอ้โห
เขาถูกกันกี่ล้านนะปู่
โอ้
อื
ป๊า
ม
จะไม่นี่
ดปู่ก็เลยได้ย้ายหนี
ใหญ่นี้
งวดนี้ฟันสามตัวแขนแขนได้บ่ปู่ตัวใดก็จ้า
ฟันตัวไหนครับปู่สามตัวไหนครับ
ก็905แหละ
905
ล่างดะปู่
905กับบนเนี่ย
จ้าเลขล่างเลยบ่เนี่ย
ข้างล่างเรามี6ตัวเดียว ที่ว่ามี6มาแน่ๆคน6มาล้านเปอร์เซ็นต์6ถ้าใครวิ่งสายวิ่งนะหาอะไรไปใส่ก็ได้6นะ
อื
65บ่ปู่
เนี่ย
ม
905
ครับ
605ตัว
ก็คือว่าสมัยก่อนนี่ปู่อยู่ในถ้ำเหรอครับผม
ปู่อยู่อำเภออ่าวลึกอยู่ในถ้ำ
อยู่ในถ้ำ
อ่าวลึกอ่าวลึกกระบี่อ่าวลึกเขาเรียกว่า
ปู่นี่คือมีทั้งเลขสูตรคำนวณมีทั้งเลขเพ่งเอาใช่ไหมครับปู่
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ขันน้ำมนต์ใช่ไหมครับปู่
ใช่
อันไหนจะแม่นกว่ากันครับทั้งสามอย่างนี้ครับปู่ครับหรือว่าเท่าๆกัน
ตื่นมากถ้าเข้าภาษาขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์จะแม่นเหรอครับปู่
แม่นเลยแม่นเลยเพราะเป็นเลขทิพย์
แต่ว่าต้องเข้าพรรษาใช่ไหม
ต้องเข้าภาษา
แบบช่วงยังไม่เข้าอย่างนี้แม่นไหมครับปู่
เข้าไป ก็ไม่ว่ามันเนี่ยจะเป็นเลขคำนวณมันเคยเข้าเข้าอย่างเลขคำนวณเคยเข้าเข้าเหมือนกัน
อื
แต่ที่จะไม่แม่นก็น้อยหรือมากจะแม่นเดี๋ยวมันแม่นส่วนอย่าง
ม ครับ แล้วเลขชุดไหนครับที่ว่าถูกเป็น10 ล้านเนี่ยครับปู่
ตอนนั้น มันเลขเพ่งกับคำนวณมันเข้ากัน
เลขเพ่งกับคำนวณเข้ากัน
มันเข้ากัน
ครับ
มันเข้าแล้ววงกลมแล้วมันเป๊ะจริงๆทีนี้
ครับงวดนี้เลขเพ่งกับเพ่งไม่ได้เพ่งใช่ไหมครับปู่
ไม่ได้เพ่งวันนี้ไม่ได้เพ่ง
มีแต่คำนวณอย่างเดียว
ต้องเข้าพรรษา
ต้องเข้าพรรษาก่อน
จิตเราไม่เที่ยง
ครับแล้วขันน้ำมนต์นี่ได้ตัวไหนครับปู่ครับ
นี่ นี่ไง ดูเอง
อืม
ถ่ายเอาเอง เขาเรียกอะไรไปเรียกเทพลองแปลเอาเอง บอกไม่ได้
มันตรงกันบ่ปู่
ผมก็เห็นเป็น 17
ไม่ได้บอก
ตรงกันไหมอ่ะ
แล้วครับปู่
เพราะเรียกเทพปู่จะบอกไม่บอกใครว่าไม่บอกว่ามันจะเครียดนะปู่ก็ไม่
FC คอมเมนต์มานะครับ แต่มี1นะครับผม
หาไปใส่เอา
17นะ
แล้วแต่ดูเอาปู่ไม่ได้บอกปู่จะไม่บอกใคร
11เหรอ อืม
เพราะเลขเทพห้ามบอกเด็ดขาด
อ๋อบอกไม่ได้ใช่ไหมครับปู่
เลขเทพบอกไม่นอกจากเลขคำนวณ เทพจะไม่บอกเลขเทพจะไม่บอกการเทศจะไม่บอกใคร
ครับ
ถ้าเข้าพรรษาเนี่ยนะ
เอ้า 71ตัว
ถ้าเข้า
เนาะ
ใช่ไหม
เออ71
พรรษาเราจะอันนี้เข้าพรรษาอันนี้มีปัญหาเข้าพรรษาเดี๋ยวต้องเพ่งอย่างเดียว
ครับ
เพ่งเข้า ภาษา
น่าจะ 71 นะปู่
แล้วพวกนี้
ปู่ก็ตีบ่ได้เลย
ตีไปได้
อืม71แล้วครับปู่
เนาะแซ่บก็ว่า71
ชัดเลยชัดเจนเลยครับผม ก็คือ ปู่ทำทั้งขันน้ำมนต์ทำเลขเพ่งแล้วก็เลขสูตรนะปู่เนาะ
สูตร
แต่ว่าต้องเข้าพรรษาก่อนใช่ไหมสำหรับเลขเพ่งเนี่ยครับ
เข้าพรรษา ใช่เข้าพรรษาเข้าพรรษาแน่ๆเลยเข้าพรรษาไปหาปู่ก็แล้วแต่ไปหาจะได้ ไม่ผิดหวังว่าลูกศิษย์ปู่เขาให้แม่ชีแม่น
โอ
อย่าไปแกเป็นคนรักษาคนแม่ชีนะกูบอกปู่
้ ครับ
ก็รักษาคนนะ
ครับ
ใครถูกของถูกใส่มาปู่ทำได้
ปู่แก้ได้
ได้เลยอ่ะพวกปู่สายเขมรนะสุรินทร์นะ อยู่ภาคใต้ปู่รักษาคนไม่ต้องให้หวยรักษาคนอย่างเดียวรักษาปุ๊บมันก็ทำผลมันจะขึ้นมาเองหวยมันขึ้นมาของมันเองได้สองต่อเลย
อืม ครับ
สองต่อ
อืมเอาวันนี้ปู่ไปเรียนวิชาสายเขมรมาเหรอครับ
ใช่เพราะปู่คนสุรินทร์
โอ
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมดีมากมีปราสาท
้ อืมสูตรสองตัวเนี่ยเราได้ไปแล้วในคลิปก่อนเนาะปู่เนาะ
ใช่ ใช่
ครับรอบนี้จะเป็นชุด3ตัวนะครับ FC ครับ
ใช่ใช่
ก็คือว่าสามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับชุด2ตัว วันนี้จะเป็นขันน้ำมนต์แล้วก็ชุด3ตัว3ตัวนี้คือ905ใช่ไหมครับปู่
ใช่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 
มันมีที่มาที่ไปไหมครับปู่905เนี่ย
เพราะว่าปู่มันเคยออกมานั่นมันเคยออกมาแม่เรียก377เห็นไหม377แล้วมันเคยออก954นี่
ครับ
สองตัวมันก็54งวดเดียวมันตรงกัน
โอ้
นะ มันตรงหัวเลย377มันตรงกันเลยมันตรงกันมันว่าป้าเดี๋ยวนี้ที่บอกนะมัน905ตรงแล้ว
905
สองตัวมันออก 54ตรงกับ54นี่มัน ต้อง65มันต้อง 65วันนี้ต้อง6นะแน่แน่เพราะว่า
อืม ถูกไหมครับปู่อันนี้
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้แหละตัวนี้แหละนี่
โอ้ตัวนี้เลยนะปู่เนาะ
ถ้าสองตัวข้างบนจะเป็น05
05ตัดเอาใช่ไหมครับปู่
ตัดเอาตัดเลยพวกนี้ตัดเอาได้เลย อันนี้ก็เป็น65ได้
ครับ
นี่ แต่ตัวนี้เป็นตัว6จะมาอยู่ตัวนี้งวดนี้
ครับเดี๋ยวเขียนให้เลยนะปู่เนาะ 05นะปู่เนาะ
หก
นี่นะครับผม
นั่นแหละ
ส่วนขันน้ำมนต์ให้ตีเอาใช่ไหมครับปู่
ตีเอาตีเอา เพราะเป็นเลขเทพ
ครับ
เลขเทพแล้วมันเป็นเลขเทพ
อื
มันเป็นเลขเทพเนี่ย
ม
เป็น